ณแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าอุทุมพร บ้านเมืองสงบสุข ประชาราษฎร์ร่มเย็นเป็นสุข ราชอาณาจักรเพิ่งผ่านยุคทองแห่งวรรณศิลป์ ยุคที่เสียงกาพย์ดังไพเราะขับขานอยู่ทั่วทั้งพระราชวัง แต่บัดนี้เหล่ากวีผู้มากฝีมือได้ล้มหายตายจากไปเป็นอันมาก โดยเฉพาะเจ้าฟ้ากุ้ง เจ้าฟ้ากวีเอกแห่งยุค ผู้พระราชนิพนธ์กาพย์เห่เรือ ที่ได้สิ้นพระชนม์ไปอย่างน่าอาลัยเช่นกัน สมเด็จพระเจ้าอุทุมพรจึงทรงตระหนักว่า เสียงแห่งกาพย์ไม่ควรเงียบหายไปจากราชสำนัก จึงโปรดเกล้าให้กรมอาลักษณ์ออกประกาศตามหาผู้มีใจรักในการแต่งกาพย์ยานิ11 ไม่ว่าจะมีฝีมืออยู่แล้ว หรือยังอยู่ในระหว่างฝึกฝน ผู้ใดสามารถรังสรรค์กาพย์ได้อย่างมีความไพเราะและมีชั้นเชิง จะได้รับรางวัล และเมื่อถึงกาลอันสมควร ก็จะได้เข้าสู่ราชสำนักในฐานะ กวีหลวง ยอดนักกาพย์แห่งกรุงศรีอยุธยา การเดินทางของพวกท่านจะเริ่มต้นที่ด่านปัญญา จงตอบคำถามเพื่อทดสอบไหวพริบ สติและความรู้ เพื่อรวบรวมเหรียญปัญญาให้ครบ3เหรียญ เมื่อบรรลุแล้ว ท่านจะสามารถเข้าสู่ด่านทักษะ เพื่อฝึกปรือฝีมือด้านการแต่งกาพย์ยานิ11 ให้ล้ำลึกยิ่งขึ้น และเมื่อรวบรวมเหรียญทักษะได้ครบ3เหรียญ ท่านจะได้ก้าวเข้าสู่ด่านภารกิจ เพื่อสะสมเหรียญรางวัล และเมื่อใดที่ท่านได้เหรียญธรรมาธิเบศรครบ3เหรียญ เมื่อนั้นท่านจะเป็นผู้ชนะ และเป็นยอดนักกาพย์แห่งกรุงศรีอยุธยาทันที บัดนี้เสียงเรียกของแผ่นดินได้ดังขึ้นอีกครั้ง หากท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญสแกน QR Code ด้านล่าง เพื่อศึกษาวิธีการเล่น และการดำเนินเกมอย่างละเอียด ก่อนจะเข้าสู่ด่านปัญญา เพื่อเริ่มต้นเส้นทาง ยอดนักกาพย์แห่งกรุงศรีอยุธยา